คืนฝนหนาวบนถนนมืดพ่อกับลูกขอทานกำลังกอดกันสั่นเมื่อมหาเศรษฐีนีหยุดยืนตรงหน้าสิ่งที่เธอวางลงบนถนนทำให้ทั้งสามคนร้องไห้และเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาลถนนยามค่ำคืนเงียบงันสายฝนตกลงมาไม่หยุดลมหนาวพัดแรงจนแสบผิวชายคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่ริมถนนเสื้อผ้าเก่าชุ่มน้ำฝนจนแนบตัวมือหยาบกร้านกอดเด็กสองคนไว้แน่นเด็กหญิงคนโตตัวสั่นฟันกระทบกันเบาๆดวงตาแดงก่ำจากความหนาวและความกลัวเด็กหญิงคนเล็กซุกหน้าเข้ากับอกพ่อเสียงสะอื้นเบาจนแทบไม่ได้ยินกลิ่นฝนกลิ่นถนนและกลิ่นความสิ้นหวังลอยปะปนไฟถนนส่องลงมาบนแอ่งน้ำเงาของทั้งสามคนสั่นไหวตามแรงลมท้องร้องดังขึ้นในความเงียบพ่อก้มหน้าลงหัวใจหนักอึ้งความอับอายกัดกินจนหายใจติดขัดเสียงส้นรองเท้าดังก้องบนถนนเปียกชัดเจนมั่นคงผู้หญิงคนหนึ่งหยุดยืนตรงหน้าชุดไหมไทยสีแดงทองสะท้อนแสงไฟเครื่องประดับทองส่องประกายท่ามกลางสายฝนกลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยผ่านจมูกตัดกับกลิ่นสาบฝนและเสื้อผ้าเก่าพ่อเงยหน้าขึ้นอย่างลังเลสายตาของมหาเศรษฐีนีเย็นชานิ่งอ่านไม่ออกผู้คนเริ่มหยุดมองเสียงซุบซิบดังแผ่วเด็กทั้งสองกำมือพ่อแน่นขึ้นหัวใจพ่อเต้นแรงความอับอายแผ่ซ่านไปทั่วร่างเหงื่อเย็นผสมกับน้ำฝนหญิงคนนั้นนั่งลงบนถนนไม่สนใจความเปียกไม่สนใจสายตาผู้คนเธอมองเด็กทั้งสองอย่างใกล้ชิดดวงตาคมกริบสั่นไหวเล็กน้อยริมฝีปากเม้มแน่นมือของเธอเอื้อมไปข้างหน้าชาหนักแน่นพ่อกลั้นหายใจเด็กหญิงคนโตสะดุ้งเด็กหญิงคนเล็กเริ่มร้องไห้สิ่งที่เธอหยิบออกมาทำให้คนทั้งถนนนิ่งงันเสียงฝนเหมือนหยุดตกในชั่วขณะหัวใจของพ่อแทบหยุดเต้นมหาเศรษฐีนีวางมันลงตรงหน้าใกล้จนมองเห็นรายละเอียดชัดเจนใกล้จนหลีกเลี่ยงไม่ได้พ่อเบิกตากว้างมือสั่นน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัวเด็กทั้งสองจ้องมองสิ่งนั้นดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนเสียงสะอื้นดังขึ้นพร้อมกันผู้หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นสบตาพ่อโดยตรงน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่หนักหน่วงคำพูดของเธอแทงลึกถึงหัวใจความจริงที่ไม่มีใครอยากเผชิญความเงียบเข้าปกคลุมถนนทั้งสายพ่อรู้สึกเหมือนโลกถล่มลงตรงหน้ามือกอดลูกแน่นขึ้นน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาจห้ามได้เสียงร้องไห้ของเด็กดังชัดกลางสายฝนผู้คนรอบข้างเริ่มตัวแข็งบางคนเบือนหน้าหนีมหาเศรษฐีนียังคงนั่งนิ่งสายฝนไหลลงบนใบหน้าเธอแยกไม่ออกว่าสิ่งใดคือน้ำฝนและสิ่งใดคือน้ำตาลมหายใจของพ่อสั่นไหว หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา และในวินาทีนั้นเองการตัดสินใจบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นภายในใจของเขาการตัดสินใจนั้นหนักอึ้งเหมือนก้อนหินกดทับอกจนหายใจแทบไม่ออกพ่อมองหน้าลูกทั้งสองแก้มเล็กเปียกชื้นดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบมือของเขาค่อยๆยื่นออกไป สั่น ลังเลวัตถุที่วางอยู่ตรงหน้าสะท้อนแสงไฟ เย็นแข็งเมื่อปลายนิ้วสัมผัสความหนาวแล่นขึ้นมาทันทีหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อเสียงผู้คนรอบข้างเงียบลง ไม่มีใครกล้าพูดไม่มีใครกล้าขยับมหาเศรษฐีนีเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวสายตาของเธอแน่วแน่ราวกับรอคำตอบจากโชคชะตาพ่อกลืนน้ำลาย ลำคอแห้งผากความกลัวผสมกับความหวังปะทะกันในใจเด็กหญิงคนโตส่ายหน้าเบาๆน้ำตาหยดลงบนมือพ่อความอบอุ่นเพียงน้อยนิดท่ามกลางความหนาวเด็กหญิงคนเล็กกอดพ่อแน่นขึ้นเสียงร้องไห้เริ่มดังขึ้นอีกครั้งหัวใจของพ่อแทบแตกสลายเขาเงยหน้าขึ้นมองผู้หญิงตรงหน้าแสงไฟสะท้อนดวงตาของเธอแข็งกร้าวแต่ซ่อนบางอย่างไว้ลึกๆฝนยังคงตกถนนยังคงเย็นแต่ความตึงเครียดกลับร้อนแรงจนแทบแผดเผาพ่อกำมือแน่นตัดสินใจยืนขึ้นช้าๆหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกเสียงฝีเท้าของเขาดังก้องบนถนนเปียกทุกสายตาจับจ้องไม่มีทางหันกลับมหาเศรษฐีนีเงยหน้าตามสายตาเปลี่ยนไปเพียงเสี้ยววินาทีราวกับไม่คาดคิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เด็กทั้งสองสะดุ้ง ลมหายใจติดขัดความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างพ่อสูดหายใจลึกไหล่สั่นน้ำตาไหลลงมาอีกครั้งและในวินาทีนั้นการกระทำของเขาทำให้ทั้งถนนตกอยู่ในความเงียบงันความเงียบที่หนักหน่วงจนไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อยพ่อคุกเข่าลงอีกครั้งชาหนักอึ้งมือที่สั่นวางวัตถุนั้นกลับลงบนถนนเสียงกระทบเบาแต่ชัดเจนเหมือนหัวใจแตกสลายผู้คนรอบข้างสูดลมหายใจพร้อมกันความเงียบถูกฉีกออกด้วยเสียงฝนที่ตกแรงขึ้นกว่าเดิมมหาเศรษฐีนีชะงักดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุดเด็กหญิงคนโตเงยหน้ามองพ่อน้ำตาไหลไม่หยุดแต่แววตาเริ่มเปลี่ยน เด็กหญิงคนเล็กหยุดร้องไห้กอดพ่อแน่นราวกับรับรู้บางอย่างพ่อก้มศีรษะลงต่ำหน้าผากแตะพื้นถนนเย็นเฉียบเสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างกลั้นไม่อยู่หัวใจเขาสั่นไหวความหิวความหนาวความอับอายทุกอย่างถาโถมพร้อมกัน มหาเศรษฐีนีมองภาพตรงหน้ามือที่เคยนิ่งเริ่มสั่นความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นในแววตาแสงไฟถนนสั่นไหว เหมือนลมหายใจของผู้คนรอบข้างที่เริ่มไม่สม่ำเสมอ เธอค่อยๆลุกขึ้นชุดไหมเปียกแนบลำตัวแต่ท่าทางมั่นคงกว่าก่อนฝีเท้าของเธอก้าวเข้ามาใกล้ใกล้จนได้ยินเสียงหายใจของพ่อใกล้จนเด็กทั้งสองตัวแข็งมือเรียวยื่นออกมาอีกครั้งครั้งนี้ไม่ลังเลไม่หยุดชะงักสัมผัสนั้นอบอุ่นต่างจากความเย็นของถนนต่างจากสิ่งที่วางอยู่ก่อนหน้าพ่อเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงช้ำภาพตรงหน้าพร่าเลือนด้วยน้ำตาผู้หญิงคนนั้นสบตาเขาสายตาไม่เย็นชาอีกต่อไปแต่หนักแน่นและจริงจังเสียงของเธอดังขึ้นท่ามกลางสายฝน ชัดลึกสะเตือนใจเด็กหญิงคนโตเริ่มสะอื้นอีกครั้งไม่ใช่เพราะหนาวแต่เพราะบางอย่างกำลังเปลี่ยนไปเด็กหญิงคนเล็กกำมือแน่นหัวใจเต้นแรง ลมหายใจเริ่มสั่นผู้คนรอบข้างขยับเข้ามาใกล้ ความอยากรู้ความไม่แน่ใจปะปนกันในอากาศฝนยังคงตกไม่หยุดถนนยังเย็นเฉียบแต่บรรยากาศกลับตึงเครียดกว่าที่เคย และในวินาทีนั้นเองการกระทำครั้งต่อไปของมหาเศรษฐีนีกำลังจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทุกคนบนถนนสายนี้เธอหันไปมองรอบตัวสายตากวาดผ่านผู้คนที่ยืนมุงดูบางคนก้มหน้าบางคนเม้มปากแน่นเสียงฝนกระทบหลังคาร้านดังถี่เหมือนหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะอากาศเย็นจนผิวชามหาเศรษฐีนีสูดหายใจลึกไหล่ยกขึ้นช้าๆราวกับแบกรับบางอย่างที่มองไม่เห็นเธอหยิบของอีกชิ้นออกมาจากกระเป๋าไม่ใช่สิ่งแวววาว ไม่ใช่เงินสดพ่อมองตามทุกการเคลื่อนไหว มือกำแน่นเล็บจิกลงบนฝ่ามือจนเจ็บเด็กหญิงคนโตกลืนน้ำลายดวงตาไม่กระพริบหัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้เด็กหญิงคนเล็กขยับตัวเล็กน้อยร่างกายยังสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความหวังปนความกลัววัตถุนั้นถูกยื่นออกมาใกล้ใกล้มากพ่อชะงักลมหายใจติดขัดภาพในอดีตแล่นวาบขึ้นมาในหัวกลิ่นโรงพยาบาลเสียงเครื่องจักรความรู้สึกหมดหนทางมือของมหาเศรษฐีนีไม่สั่นแต่นิ้วเกร็งเล็กน้อยเหมือนเธอกำลังต่อสู้กับตัวเองเสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชนแผ่วแต่ชัดบรรยากาศเริ่มตึงเครียดความไม่สบายใจแผ่ซ่านเหมือนหมอกหนาทึบพ่อมองหน้าลูกอีกครั้งริมฝีปากสั่นน้ำตาหยดลงบนถนน เด็กหญิงคนโตพยักหน้าเบาๆทั้งที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมดแต่เชื่อใจพ่อเด็กหญิงคนเล็กหลับตาแน่น มือกำเสื้อพ่อเหมือนกลัวโลกจะพังทลายมหาเศรษฐีนีก้าวเข้ามาอีกก้าวระยะห่างแทบไม่เหลือเสียงหายใจของทั้งสองคนดังชัดฝนไหลลงตามเส้นผมของเธอหยดลงบนพื้นรวมกับน้ำตาที่ไม่มีใครแน่ใจว่าเป็นของใคร เธอเอ่ยคำพูดอีกประโยค น้ำเสียงต่ำ หนัก จริงจัง คำพูดนั้นทำให้ผู้คนรอบข้างนิ่งงัน เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ไม่มีใครกล้าขยับ พ่อรู้สึกเหมือนพื้นถนนเอียง โลกทั้งใบสั่นคลอน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ มือของเขาค่อยๆยื่นออกไปอีกครั้ง ช้ากว่าครั้งใด หนักกว่าครั้งใด และในช่วงเวลาสั้นๆนั้น ทุกสายตาจับจ้อง เพราะไม่มีใครรู้ว่าการรับสิ่งนี้ จะนำไปสู่ความรอด หรือความเจ็บปวดที่ลึกยิ่งกว่าเดิมปลายนิ้วของพ่อสัมผัสวัตถุนั้น อุ่น หนัก จริง หัวใจเขาสะดุด ลมหายใจขาดห่วง ความรู้สึกบางอย่างไหลทะลักขึ้นมา เสียงฝนยังคงดัง แต่ในหูของเขากลับอื้อ เหมือนโลกภายนอกถูกตัดขาด เด็กหญิงคนโตเบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่น น้ำตาไหลเงียบเงียบ เด็กหญิงคนเล็กเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาจับจ้องมือของพ่อ หัวใจเต้นแรงจนอกกระเพื่อม มหาเศรษฐีนีปล่อยมือ ถอยหลังออกมาเพียงก้าวเดียว สายตายังคงไม่ละไปไหน พ่อก้มมองสิ่งที่อยู่ในมือ ความทรงจำพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรง ภาพในอดีตซ้อนทับกับปัจจุบัน เสียงแพทย์ แสงไฟสีขาว คำพูดที่เย็นชา หัวใจเขาหนักอึ้ง เหมือนถูกกดลงไปในน้ำลึก จนแทบหายใจไม่ออก ผู้คนรอบข้างเริ่มกระซิบกันอีกครั้ง น้ำเสียงปะปนด้วยความตกใจ และความไม่สบายใจ บางคนขมวดคิ้ว บางคนเบือนหน้าหนี ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ มหาเศรษฐีนีหลับตาลงชั่วครู่ ไหล่สั่นเล็กน้อย เหมือนเธอกำลังฝืนความรู้สึกบางอย่าง เมื่อเธอลืมตาขึ้น แววตาเปลี่ยนไป จริงจังและเด็ดขาด เธอพยักหน้าเบาๆ เหมือนยืนยันบางสิ่ง ที่ไม่มีคำอธิบาย พ่อรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่มีทางย้อนกลับ เด็กหญิงคนโตเอื้อมมือมาจับแขนพ่อ มือเล็กเย็นเฉียบ แต่แน่น เด็กหญิงคนเล็กขยับเข้ามาใกล้ ซุกตัวกับอกพ่อ ลมหายใจสั่นระริก พ่อหลับตาลง น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ฝนตกหนักขึ้นอีกครั้ง เหมือนฟ้ากำลังทดสอบ ความแข็งแกร่งของมนุษย์ และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น เมื่อพ่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วพ่อยืนขึ้นช้าๆ ขาทั้งสองสั่น แต่ดวงตากลับแน่วแน่กว่าที่เคย เขากอดลูกทั้งสองไว้แน่น เหมือนกลัวว่าจะสูญเสียอีกครั้ง ความอบอุ่นเล็กน้อยไหลผ่านอก มหาเศรษฐีนีเงยหน้ามองเขา สายตาไม่สูงส่ง ไม่ดูถูก แต่หนักแน่น เหมือนคนที่เคยผ่านความเจ็บปวดมาแล้ว เสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่านช้าๆ น้ำกระเด็นขึ้นจากถนน เสียงนั้นทำให้เด็กหญิงคนเล็กสะดุ้ง พ่อขยับตัวบังลูกโดยอัตโนมัติ สัญชาตญาณของผู้ปกป้อง ไม่เคยหายไป ผู้คนเริ่มถอยออกเล็กน้อย บรรยากาศกดดัน เหมือนอากาศหนักขึ้น มหาเศรษฐีนีก้าวเข้าใกล้อีกครั้ง คราวนี้ไม่ถืออะไรในมือ เพียงยื่นมือเปล่าออกมา ฝ่ามือของเธอเปิดกว้าง ไม่เร่ง ไม่บังคับ พ่อมองมือนั้น มองหน้าลูก หัวใจเต้นแรงไม่หยุด เด็กหญิงคนโตพยักหน้าอีกครั้ง แม้น้ำตายังไหล แต่สายตาแน่วแน่ เด็กหญิงคนเล็กจับมือพ่อแน่น นิ้วเล็กสั่น แต่ไม่ปล่อย พ่อยื่นมือออกไป ชา หนัก มั่นคง เมื่อฝ่ามือทั้งสองสัมผัสกัน ความรู้สึกสะเทือนแล่นผ่านทั้งร่าง เหมือนกระแสไฟอ่อนๆ มหาเศรษฐีนีกำมือเขาแน่นขึ้นเล็กน้อย ไม่ใช่การครอบงำ แต่เป็นการยืนยัน เสียงฝนยังคงตก แต่หัวใจของพ่อกลับเงียบลง เหมือนพบจุดยืนชั่วคราว ผู้คนรอบข้างหยุดหายใจ ทุกสายตาจับจ้อง ช่วงเวลานั้นเหมือนถูกแช่แข็ง มหาเศรษฐีนีเอ่ยคำพูดอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำ ชัดเจน หนักแน่น คำพูดนั้นทำให้พ่อเบิกตากว้าง ลมหายใจสะดุด มือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เด็กทั้งสองเงยหน้าขึ้นพร้อมกัน รับรู้ถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป โดยไม่ต้องเข้าใจเหตุผล ถนนยังเปียก ฝนยังหนาว แต่ชะตาชีวิตของทั้งสามคนกำลังถูกดึงเข้าสู่เส้นทางที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง มหาเศรษฐีนีปล่อยมือช้าๆ แต่แรงสั่นยังคงอยู่ในฝ่ามือพ่อ เธอหันไปมองถนนที่มืดชื้น ไฟถนนกระพริบ เหมือนหัวใจที่ลังเล เสียงไซเรนดังแว่วมาแต่ไกล ยาว เย็น บาดหู ผู้คนรอบข้างเริ่มแตกตื่น บางคนถอยหลัง บางคนก้าวเข้ามาใกล้ด้วยความอยากรู้ พ่อรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้น เหมือนอากาศรอบตัวหดแคบ หายใจยากขึ้นทุกวินาที เด็กหญิงคนโตขยับมายืนข้างพ่อ ไหล่เล็กสั่น แต่ยืดตรง เด็กหญิงคนเล็กจับชายเสื้อพ่อ มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรง มหาเศรษฐีนีเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์ หน้าจอสว่างวาบ สะท้อนบนหยดฝน นิ้วของเธอกดชา แม่น ไม่ลังเล พ่อมองการกระทำนั้นอย่างตื่นตระหนก ความทรงจำเก่ากระแทกเข้ามา ภาพกรงเหล็ก เสียงประตูปิดดัง ลมหายใจของเขาขาดห้วง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง เด็กหญิงคนโตส่ายหน้า น้ำตาหยดลงบนถนน เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้ง มหาเศรษฐีนีเงยหน้าขึ้น สายตาคมจับจ้องพ่อ ไม่หลบ ไม่อ่อน เธอพูดกับปลายสาย น้ำเสียงเรียบ สั้น เด็ดขาด คำพูดนั้นทำให้ผู้คนรอบข้างนิ่ง บางคนอ้าปากค้าง บางคนเม้มปากแน่น พ่อรู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เท้าหนัก ขยับไม่ได้ เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ดังชัดขึ้น สะท้อนผนังตึก เด็กหญิงคนเล็กเริ่มร้องไห้ เสียงแหลมสั่นแทงเข้าในหัวใจพ่อเขาก้มลงกอดลูกทั้งสอง แน่น ปกป้อง ไม่ยอมปล่อยมหาเศรษฐีนีลดโทรศัพท์ลง มองภาพตรงหน้าแววตาไหววูบเพียงเสี้ยววินาทีฝนยังคงตกหนักถนนเย็นเฉียบและทุกคนบนถนนสายนี้กำลังรอสิ่งที่กำลังจะมาถึงเสียงไซเรนหยุดลงใกล้หัวมุมถนนไฟสีน้ำเงินแดงสะท้อนผิวน้ำสั่นไหวราวกับหัวใจของทุกคนพ่อเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาแดงช้ำเต็มไปด้วยคำถามเด็กหญิงคนโตเม้มปากแน่นพยายามกลั้นเสียงร้องมือเล็กกำแขนพ่อไม่ปล่อยเด็กหญิงคนเล็กสะอื้นแรงขึ้นร่างกายสั่นไม่หยุดความกลัวชัดเจนเกินจะซ่อนรถคันใหญ่จอดสนิทประตูเปิดออกเสียงโลหะดังแหลมในอากาศเย็นผู้คนถอยออกเป็นทางไม่มีใครพูดไม่มีใครกล้าสบตาพ่อรู้สึกเหมือนเลือดไหลช้าลง หัวใจเต้นหนักทุกจังหวะเจ็บปวดมหาเศรษฐีนียืนอยู่ที่เดิมแผ่นหลังตรง ไม่หลบสายตาใครเจ้าหน้าที่ก้าวลงมาจากรถรองเท้ากระทบพื้นเปียกเสียงนั้นดังเกินไปในความเงียบเด็กหญิงคนโตสะดุ้งน้ำตาไหลอาบแก้มแต่ยังยืนอยู่พ่อขยับตัวบังลูกอีกครั้งไหล่เกร็ง มือกำแน่นเจ้าหน้าที่มองภาพตรงหน้าสายตาชะงักไปชั่วขณะเหมือนไม่คาดคิดฝนไหลลงบนหน้าผสมกับเหงื่อผสมกับน้ำตามหาเศรษฐีนีก้าวไปข้างหน้าเอ่ยบางอย่างด้วยน้ำเสียงนิ่งฉัดหนักเจ้าหน้าที่หันไปมองเธอสีหน้าเปลี่ยนความมั่นใจลดลงเล็กน้อยพ่อจับจังหวะหายใจ ชาลึกเหมือนเตรียมรับแรงกระแทกเด็กหญิงคนเล็กซุกหน้าเข้ากับอกพ่อเสียงร้องเบาลง เหลือเพียงสะอื้นสั่น ไฟจากรถสะท้อนดวงตาของพ่อทำให้ภาพตรงหน้าพร่าเลือนโลกทั้งใบเหมือนเอียงผู้คนเริ่มกระซิบกันอีกครั้งเสียงเบาแต่กดดันมหาเศรษฐีนีหันกลับมามองพ่อแววตาแน่วแน่ไม่เปิดทางให้ถอยลมหนาวพัดแรงขึ้นเสื้อผ้าเปียกแนบผิวความหนาวซึมลึกถึงกระดูกและในวินาทีนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าวความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนบนถนนสายนี้เจ้าหน้าที่หยุดอยู่ตรงหน้าสายตากวาดมองทั้งสามคนชาละเอียดเขาก้มมองเด็กทั้งสองเสื้อผ้าเปียกแนบผิวริมฝีปากซีดจากความหนาวเด็กหญิงคนโตเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงช้ำแต่ไม่หลบเด็กหญิงคนเล็กกำมือพ่อแน่นเล็บจิกลงบนผ้าเหมือนยึดสิ่งเดียวที่เหลืออยู่พ่อกลืนน้ำลายลำคอแห้งผากหัวใจเต้นแรงจนเจ็บเจ้าหน้าที่หันไปมองมหาเศรษฐีนีสายตาตั้งคำถามเงียบกดดันเธอหยิบเอกสารออกมาจากกระเป๋า กระดาษเปียกเล็กน้อยจากฝน แต่ชื่อและตราประทับยังชัดเจน ผู้คนรอบข้างเริ่มขยับ เสียงลมหายใจถี่ขึ้น ความตึงเครียดแผ่ซ่าน เจ้าหน้าที่รับเอกสารไป อ่านช้า สีหน้าเปลี่ยนทีละน้อย คิ้วขมวด ดวงตาเบิกกว้าง ลมหายใจสะดุด พ่อมองภาพนั้นอย่างไม่เข้าใจ ความหวังและความกลัวปะทะกันในอก จนเจ็บแปลบ เด็กหญิงคนโตเอียงศีรษะเล็กน้อย พยายามอ่านสีหน้าผู้ใหญ่ หัวใจเต้นแรงไม่แพ้พ่อ ฝนเริ่มเบาลง แต่ความเงียบกลับหนักขึ้น เหมือนทุกอย่างกำลังรอคำตัดสิน เจ้าหน้าที่เงยหน้าขึ้น สบตากับมหาเศรษฐีนี นิ่ง จริงจัง เธอพยักหน้าเพียงครั้งเดียว ไม่อธิบาย ไม่แก้ตัว เสียงหนึ่งดังขึ้นจากฝูงชน แผ่ว สั่น พ่อรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เท้าเย็นชา มือสั่น เด็กหญิงคนเล็กเริ่มสะอื้นอีกครั้ง เสียงเบา แต่แทงลึก เจ้าหน้าที่สูดหายใจลึก เก็บเอกสารลง ท่าทางเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าว เปิดทาง การกระทำนั้นทำให้หลายคนอึ้ง พ่อเบิกตากว้าง ลมหายใจติดขัด ไม่แน่ใจว่าควรเชื่อสิ่งที่เห็นหรือไม่ มหาเศรษฐีนีหันกลับมามองพ่อ สายตาหนักแน่น แฝงด้วยความหมายบางอย่าง ไฟจากรถยังส่องสว่าง ถนนยังเปียก และบางสิ่งที่ถูกซ่อนไว้มานาน กำลังค่อยๆถูกเปิดออกต่อหน้าทุกคน เจ้าหน้าที่เอียงศีรษะเล็กน้อย ท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เสียงฝีเท้าหยุดนิ่ง ผู้คนรอบข้างเริ่มสบตากัน ความสงสัยแทนที่ความตื่นตระหนก บรรยากาศเปลี่ยนช้าๆ พ่อยังคงยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าพูด เด็กหญิงคนโตสูดหายใจลึก พยายามยืนให้มั่น แม้หัวใจยังสั่น เด็กหญิงคนเล็กเงยหน้ามองผู้ใหญ่ ดวงตาใสเต็มไปด้วยคำถาม ที่ไม่มีใครตอบ มหาเศรษฐีนีก้าวไปยืนข้างพ่อ ระยะห่างใกล้กว่าที่เคย จนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน เธอพูดกับเจ้าหน้าที่อีกครั้ง น้ำเสียงหนักแน่น มั่นคง ไม่สั่น คำพูดนั้นทำให้เจ้าหน้าที่ชะงัก สีหน้าครุ่นคิด สายตาหันไปมองเด็กทั้งสองอีกครั้ง ไฟจากรถสะท้อนแอ่งน้ำ แสงสั่นไหว เหมือนหัวใจของผู้คนที่ยืนดู เจ้าหน้าที่กำมือแน่น คลายมือ เหมือนกำลังตัดสินใจ พ่อรู้สึกถึงแรงกดดันที่เปลี่ยนรูป ไม่หายไป แต่แปรเปลี่ยน เด็กหญิงคนโตขยับเข้าใกล้พ่อ ไหล่แตะกัน ความอบอุ่นเล็กน้อยเกิดขึ้น เสียงฝนเหลือเพียงหยดเบา แต่ความเงียบกลับดังยิ่งกว่าเดิม เจ้าหน้าที่หันไปพูดกับคนในรถ เสียงต่ำ สั้น จริงจัง ผู้คนรอบข้างเริ่มกระซิบ บางคนเบิกตากว้าง บางคนยกมือปิดปาก มหาเศรษฐีนีหลับตาลงชั่วครู่ เหมือนปล่อยภาระบางอย่างออกจากอก ก่อนจะลืมตาขึ้นอีกครั้ง เธอมองพ่อ มองเด็กทั้งสอง สายตาไม่แข็งอีกต่อไปพ่อรู้สึกเหมือนขาอ่อนแรงแต่ยังยืนอยู่เพราะลูกยังอยู่ในอ้อมแขนลมหนาวพัดผ่านแต่ความเย็นไม่แทงลึกเหมือนก่อนบางอย่างกำลังเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ก้าวกลับเข้ามาอีกครั้งคราวนี้ช้าลง ระมัดระวังขึ้น และในขณะที่ทุกคนกลั้นหายใจคำพูดประโยคต่อไปกำลังจะกำหนดเส้นทางชีวิตของทั้งสามคนในแบบที่ไม่มีใครคาดถึงเจ้าหน้าที่หยุดยืนตรงหน้าอีกครั้งน้ำเสียงของเขาต่ำลง ไม่แข็งกร้าวเหมือนก่อนคำพูดสั้นๆหลุดออกมาชัดหนักทำให้ผู้คนรอบข้างเงียบกริบพ่อรู้สึกเหมือนหัวใจหล่นวูบลมหายใจติดขัดมือเย็นเฉียบเด็กหญิงคนโตเบิกตากว้างพยายามฟังทุกคำแม้ไม่เข้าใจทั้งหมดเด็กหญิงคนเล็กเงยหน้ามองพ่อดวงตาเปียกชื้นสั่นไหว มหาเศรษฐีนีขยับเข้าไปอีกก้าวยืนเคียงข้างทั้งสามคนราวกับเป็นกำแพงบางอย่างเจ้าหน้าที่หันไปมองเธออีกครั้งสายตาครุ่นคิดเหมือนชั่งน้ำหนักระหว่างหน้าที่กับความเป็นมนุษย์เสียงฝีเท้าของผู้คนด้านหลังขยับเบาๆไม่มีใครกล้าพูดแต่ทุกคนรับรู้ถึงแรงกดดันพ่อก้มลงเล็กน้อยกอดลูกแน่นขึ้นร่างกายเกร็งคำหนึ่งหลุดออกมาจากปากเจ้าหน้าที่ไม่ดังแต่ชัดเจนพอจะทำให้พ่อใจสั่นมหาเศรษฐีนีพยักหน้าเพียงครั้งเดียวเหมือนยืนยันข้อตกลงที่ไม่มีใครได้ยินไฟจากรถสะท้อนดวงตาของเด็กทั้งสองแสงสั่นไหว เหมือนความหวังที่ยังไม่มั่นคงพ่อรู้สึกถึงแรงสั่นในอกไม่แน่ใจว่าเป็นความกลัวหรือความโล่งใจเจ้าหน้าที่ก้าวถอยอีกครั้งเปิดพื้นที่ว่างตรงหน้าการกระทำนั้นทำให้ฝูงชนฮือเบาๆมหาเศรษฐีนีเอื้อมมือไปจับไหล่พ่อสัมผัสนั้นหนักแน่นจริงใจ พ่อเงยหน้าขึ้นสบตาเธอคำถามมากมายอัดแน่นในใจแต่ไม่มีเสียงใดออกมาลมหนาวพัดผ่านอีกระลอกแต่คราวนี้พ่อรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเส้นแบ่งบางๆระหว่างอดีตอันโหดร้ายกับสิ่งที่กำลังรออยู่ข้างหน้ามหาเศรษฐีนีออกแรงกดมือบนไหล่พ่อเล็กน้อยเหมือนส่งสัญญาณให้ตั้งสติเหมือนบอกว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่ลำพังพ่อสูดหายใจลึกอากาศเย็นไหลเข้าสู่ปอดหัวใจที่สั่นเริ่มช้าลงเพียงนิดเด็กหญิงคนโตมองหน้าผู้หญิงตรงหน้าแววตาผสมระหว่างความกลัวและความหวังมือเล็กกำชายเสื้อพ่อแน่นเด็กหญิงคนเล็กเงยหน้าขึ้นน้ำตาเกาะขนตา ริมฝีปากสั่นเหมือนอยากพูดบางอย่าง เสียงเครื่องยนต์รถยังดังเบาๆ ไฟยังส่องถนนเปียก แต่ความตึงเครียดเริ่มเปลี่ยนรูป เจ้าหน้าที่หันไปพูดกับเพื่อนร่วมงานอีกครั้ง น้ำเสียงต่ำ จริงจัง ไม่เร่งรีบ คำพูดนั้นทำให้คนในรถชะงัก ก่อนจะพยักหน้าช้าๆ บรรยากาศรอบตัวเงียบลงอีกระดับ พ่อรู้สึกเหมือนหัวใจถูกดึงรั้ง ความกลัวในอดีตพยายามผุดขึ้น แต่แรงกอดของลูกดึงเขาไว้กับปัจจุบัน มหาเศรษฐีนีมองเด็กทั้งสองอีกครั้ง แววตาอ่อนลง เหมือนเห็นเงาของใครบางคนในอดีต เธอเอื้อมมือไปเช็ดน้ำฝนออกจากผมเด็กหญิงคนเล็ก การกระทำนั้นทำให้ฝูงชนสะดุดใจ เสียงกระซิบเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เด็กหญิงคนเล็กชะงัก แล้วหยุดร้องไห้ ดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสน พ่อเบิกตากว้าง ไม่คาดคิดถึงความอ่อนโยนนั้น หัวใจสั่นอีกครั้ง ลมหนาวพัดผ่าน แต่ครั้งนี้ ความเย็นไม่กัดลึกเหมือนก่อน เจ้าหน้าที่ก้าวเข้ามาใกล้อีกเล็กน้อย ท่าทีระมัดระวัง เหมือนกลัวทำลายบางอย่างที่เปราะบาง มหาเศรษฐีนีเงยหน้าขึ้น สบตาเขาโดยตรง สายตานิ่งและหนักแน่น พ่อรู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่กำลังคลี่คลาย ชา เงียบ แต่ทรงพลัง เสียงฝนเริ่มเบาลงจนแทบไม่ได้ยิน เหลือเพียงลมหายใจของผู้คน ที่เฝ้ารอดูว่าก้าวต่อไป จะพาพวกเขาไปสู่ทิศทางใด เจ้าหน้าที่เก็บวิทยุสื่อสารลง พยักหน้าให้มหาเศรษฐีนีอย่างเงียบๆ ก่อนจะถอยออกไปช้าๆ เสียงไซเรนดับลง ไฟจากรถค่อยๆลดความจ้า ถนนกลับคืนสู่ความมืดสงบ ผู้คนเริ่มแยกย้าย ไม่มีเสียงซุบซิบอีกต่อไป เหลือเพียงความเงียบที่อบอุ่นกว่าก่อน ฝนหยุดตกในที่สุด หยดน้ำสุดท้ายไหลลงจากปลายหลังคา เหมือนน้ำตาที่ได้ร้องจนหมดแล้ว มหาเศรษฐีนีหันมาหาพ่อ สายตาอ่อนโยน แต่มั่นคง เธอพูดช้าๆ ทุกคำหนักแน่น เต็มไปด้วยความหมาย พ่อฟังด้วยหัวใจที่สั่น ก่อนจะค่อยๆพยักหน้า น้ำตาไหลอย่างไม่อายอีกต่อไป เด็กหญิงคนโตยิ้มทั้งน้ำตา เป็นรอยยิ้มแรกของค่ำคืนนั้น รอยยิ้มที่ยังสั่นแต่จริงใจ เด็กหญิงคนเล็กกอดพ่อแน่น หัวใจเต้นช้าลง เหมือนเพิ่งรู้ว่าความปลอดภัยหน้าตาเป็นอย่างไร มหาเศรษฐีนีถอดผ้าคลุมไหล่ของตน คลุมให้เด็กทั้งสอง ความอบอุ่นแผ่ซ่านท่ามกลางถนนเย็น พ่อยกมือไหว้ ศีรษะก้มต่ำ คำขอบคุณเอ่อล้นจนไม่อาจเอ่ยออกมา เธอส่ายหน้าเบาๆ เหมือนบอกว่าไม่ต้องพูด เพราะบางสิ่งเข้าใจกันด้วยหัวใจ ไฟถนนส่องลงมาบนทั้งสามคน เงาของพวกเขาทอดยาวไปข้างหน้า ไม่สั่นไหวอีกต่อไป ถนนสายเดิม คืนเดิม แต่ความหมายไม่เหมือนเดิม จากความหนาว กลายเป็นความอบอุ่น จากความสิ้นหวัง กลายเป็นจุดเริ่มต้น และในคืนนั้น พ่อกับลูกไม่ได้กลับไปพร้อมเงิน แต่กลับไปพร้อมศักดิ์ศรี โอกาส และความหวังที่มีลมหายใจอีกครั้ง